ข้อหนึ่งที่ฝนชอบมากๆในสายพันธุ์นี้นะคะ ก็คือไม่เห่าค่ะ ข้อนี้คือชอบมากนะคะ แต่ว่าทุกคนอย่าเพิ่งหยุดคลิปแล้วก็ไปซื้อนะคะ ก็ต้องมาศึกษาข้อมูลดีๆว่าน้องเนี่ยถิ่นกำเนิดอะไรมาจากไหนนะคะ แล้วนิสัยจริง ๆ น้องเป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะอยู่ฝนช่อง Smile Dog Home กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปนี้นะคะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นอาคิตะของประเทศญี่ปุ่นไปแล้วใช่ไหม คือฝนเคยทำคลิปแยกไปแล้วนะคะสำหรับอาคิตะอินุนะคะของประเทศญี่ปุ่น แต่ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำเกี่ยวกับอเมริกันอาคิตะที่แยกย่อยมาอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะอ่ะสงสัยแล้วใช่ไหมว่าอเมริกันอาคิตะคืออะไรนะทำไมหน้าตามันแบบต่างกันกับอาคิตะอินุนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นสายพันธุ์อเมริกันอาคิตะนะคะ ซึ่งแตกต่างกับอาคิตะอินุแบบว่าคนละสายพันธุ์เลยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะฝนก็จะมาเล่าให้ฟังว่าน้องอเมริกันอาคิตะนะคะ มีความน่าสนใจยังไงนะคะ แล้วก็จะมาเล่าถึงประวัติต่างๆ นิสัยการดูแลต่างๆ ให้ทุกคนฟังในคลิปนี้ค่ะสำหรับคนที่ชอบสายพันธุ์อาคิตะนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกสายญี่ปุ่นหรือสายอเมริกันดีนะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาบอกถึงข้อโดดเด่นแล้วก็ข้อดี แล้วก็ข้อเสียต่างๆ ของสายพันธุ์อเมริกันอาคิตะค่ะและข้างหลังเรานะคะ ก็คือน้องโคจินั่นเองค่ะ เป็นสายพันธุ์อเมริกันอาคิตะตัวแรกที่เคยมาที่ร้านเรานะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะฝนก็ไม่รู้จักสายพันธุ์นี้เลยค่ะทุกคนรู้จักแต่สายพันธุ์อาคิตะอินุนะคะ อาจจะเหมือนบางคนที่ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะ น้องเนี่ยมาหลายครั้งจนฝนรู้สึกว่าน้องสายพันธุ์นี้เนี่ยก็เป็นสายพันธุ์ที่มีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่น่าสนใจมากๆค่ะ ข้อหนึ่งที่ฝนชอบมากๆในสายพันธุ์นี้นะคะ ก็คือไม่เห่าค่ะน้องนะคะ เป็นน้องหมาที่ไม่เห่า เป็นน้องหมาที่ไม่โวยวายไม่ส่งเสียงดัง แม้ว่าจะถูกรบกวนก็ตามค่ะ เป็นน้องหมาที่นิ่งสุขุมมากๆนะคะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยหายากมากในน้องหมาใหญ่นะคะ ทุกคนโคจิขอมือขอมือ อ่าเก่งมาก <laughs> เพื่อจะนิ่งหรอกอย่างอาคิตะอินุเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์ที่ไม่เห่าเหมือนกัน แต่ว่าสายพันธุ์นั้นเขาค่อนข้างระวังตัวนะคะ ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่รู้กาลเทศะมากๆ ไม่เห่าไม่โวยวายเลย ก็คือเป็นอะไรที่ฝนชอบมาก ข้อนี้คือชอบมากนะคะ แต่ว่าทุกคนอย่าเพิ่งหยุดคลิปแล้วก็ไปซื้อนะคะ ก็ต้องมาศึกษาข้อมูลดีๆว่าน้องเนี่ยถิ่นกำเนิดอะไรมาจากไหนนะคะ แล้วนิสัยจริง ๆ น้องเป็นยังไง อเมริกันอาคิตะนะคะ ถูกผสมระหว่างอาคิตะและเยอรมันเชพเพิร์ดค่ะ เขาก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกับอาคิตะอินุนะคะ แต่ว่าจะมีลักษณะนิสัยคล้ายๆกับเยอรมันเชพเพิร์ดเป็นความกลมกล่อมที่ลงตัวอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ อเมริกันอาคิตะนะคะ เกิดขึ้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ในตอนนั้นนะคะ สายพันธุ์อาคิตะเนี่ยเกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้ว หลายปีต่อมาหลังการยึดครองของสงคราม สายพันธุ์อาคิตะนะคะ ก็เริ่มเติบโตขึ้นอีกครั้งนะคะ ในญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มรวบรวมแล้วก็จัดแสดงอาคิตะ เพื่อฟื้นฟูสายพันธุ์ให้มีจำนวนที่ยั่งยืน และเพื่อเน้นย้ำถึงลักษณะดั้งเดิมที่ถูกต้องของอาคิตะ เฮเลนเคลเลอร์นะคะ เป็นคนแรกที่นำสุนัขอาคิตะเข้ามาในสหรัฐอเมริกา สายพันธุ์อาคิตะนะคะ สร้างความประทับใจ ให้กับชาวอเมริกันเป็นอย่างมาก จนหลายคนเลือกจะนำสุนัขอาคิตะกลับมาพัฒนาสายพันธุ์จนเป็นอเมริกันอาคิตะที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ อเมริกันอาคิตะเดี๋ยวจะมีหน้ากากสีดำแบบที่เราเห็นนะคะ ซึ่งถือว่าในสายพันธุ์อาคิตะของญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นการตัดสิทธิ์แล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตในมาตรฐานพันธุ์ของอาคิตะในญี่ปุ่น แต่จริงๆก็คือมีลักษณะภายนอกที่ค่อนข้างคล้ายกันค่ะ ของญี่ปุ่นนะคะเขาจะมุ่งเน้นไปทางฟื้นฟูสายพันธุ์นะคะ เพื่อรักษาอาคิตะดั้งเดิม ให้เป็นสมบัติทางธรรมชาติของญี่ปุ่น อาคิตะเนี่ยถือเป็นอนุสาวรีย์ประจำชาติของญี่ปุ่น แต่อเมริกันอาคิตะนะคะ จะมุ่งเน้นไปที่ความใหญ่ความดุดันความน่ากลัวนะคะ ก็คือมีหน้ากากสีดำหรือจะไม่มีหน้ากากสีดำก็ได้ อเมริกันอาคิตะนะคะ หัวก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ หัวจะเป็นรูปคล้ายรูปสามเหลี่ยมป้าน มีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็กว้างกว่าของญี่ปุ่น สิ่งที่แตกต่างกันแบบเด่นชัดเลยก็คือตรงปากเขาเนี่ยเป็นรูปเหมือนกระบอกปืนค่ะ อเมริกันอาคิตะเนี่ยจะมีกระดูกที่หนักกว่าแล้วก็ใหญ่กว่า โดยหัวของอเมริกันอาคิตะนะคะ ก็จะมีรูปลักษณะคล้ายๆหมีค่ะ อเมริกันอาคิตะนะคะ ถือว่าเป็นสุนัขที่เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างใหม่ในอเมริกานะคะ ต่อมานะคะน้องก็ได้รับการยอมรับจาก The American Kennel Club นะคะ ให้เป็นสายพันธุ์ที่แยกย่อยจากของญี่ปุ่นมาอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะนิสัยของน้องอเมริกันอาคิตะกันดีกว่าค่ะ แน่นอนนะคะว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นน้องหมาสายพันธุ์ใหญ่นะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ มีความสูงนะคะ เขาต้องการเจ้าของที่มีประสบการณ์การเลี้ยงหมามากพอสมควรนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่แล้วก็จะเลี้ยงหมาเป็นตัวแรกนะคะฝนย้ำเลยว่าต้องศึกษาข้อมูลดีๆเลยนะคะ ไม่เหมาะกับเจ้าของที่ไม่มีประสบการณ์การเลี้ยงหมานะ อเมริกันอาคิตะนะคะ เป็นสุนัขที่มีขนยาวค่ะทุกคนนี่ขนเขาก็คือค่อนข้างเหมือนค่อนข้างหนาเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีเกณฑ์ผลัดขนนะคะ ปีละสองครั้งค่ะ ซึ่งตอนผลัดขนเนี่ยน้องจะผลัดเยอะมากๆนะคะ การที่แปรงขนนะคะ วันละสองครั้งเนี่ยสองวันครั้งหรือวันละครั้งเนี่ยก็จะช่วยให้การผลัดขนของเขาเนี่ยไม่เยอะได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะเขาก็สะอาดรักสะอาดนะคะ คือภายนอกเนี่ยเขาดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ เวลากินข้าวเลอะเขาก็จะเลียปากทำความสะอาดแล้วเขาก็จะดูแลความสะอาดตัวเขาได้ดีมากๆเหมือนแมวนะคะ ในอีกมุมหนึ่งของอเมริกันอาคิตะนะคะ ส่วนตัวของฝนเนี่ยรู้สึกว่าน้องเนี่ยนิสัยคล้ายๆกับเยอรมันเชพเพิร์ดเหมือนกันนะคะ ซึ่งเขาจะมีความเป็นเด็กมากๆเลยนะคะทำตัวเหมือนเด็กกับคนในครอบครัวนะควรที่จะฝึกเขาตั้งแต่เด็กค่ะ ฝึกว่าอะไรควรอะไรไม่ควรมาตรฐานในบ้านคืออะไรได้อะไรไม่ได้นะคะ ไม่งั้นนะคะเขาอาจจะมีเกณฑ์ดื้อได้ เราก็ควรจะฝึกเขาเข้าสังคมตั้งแต่เด็กเนาะให้เขาได้รู้จักคนแปลกหน้าใหม่ๆ ต้องการเจ้าของที่มีความเป็นจ่าฝูง แล้วก็มีความแข็งแรงสามารถควบคุมน้องได้นะคะโรคประจำสายพันธุ์เนี่ยฝนว่าอาจจะมีไม่เยอะเป็นหมาที่สุขภาพแข็งแรงอะแต่ว่าก็ควรสังเกตด้วยนะคะ ว่าตรงไหนที่ผิดปกติอะไรเงี้ยก็ควรจะพาเขาไปตรวจสุขภาพไปหาหมอจะเห็นได้ชัดเลยว่าน้องตัวใหญ่มากตัวสูงมากนะคะ ใครที่คิดจะเลี้ยงอเมริกันอาคิตะนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ก็ควรจะศึกษาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ฟาร์มอะไรที่มีมาตรฐานนะคะ แล้วก็ไปรับมาเลี้ยงกันในอากาศประเทศไทยเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้สบายมากค่ะ ขอแค่พาออกมาเดินเล่นอากาศข้างนอกบ้าง ไม่ใช่อยู่ในแอร์ตลอดนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อยากดูคลิปอะไรสายพันธุ์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าฝนมีประสบการณ์ในการเลี้ยง แล้วก็พอที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้ได้เนี่ยฝนก็จะมาแบ่งปันข้อมูลความรู้นะคะ ส่วนใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมในสายพันธุ์นี้นะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะคะฝนกับน้องโคจิไปแล้วนะคะบ๊ายบาย